เทพเซียนสงครามไร้พ่ายตอนที่สี่ เขารังแกฉันค่ะ เออ อุ้ยรักจังเลย ไอ้สารเลวแกกล้าดียังไง ถึงมาทำกับชวนชวนแบบนี้อยากตายหรือไงฮะ ถ้าสำนึกบุญคุณก็คุกเข่า คำนับขอโทษเธอซะและไสหัวไป เมื่อก่อนที่ตรงนี้คือบ้านของแม่ เรากับแม่และน้องสาวเคยอยู่ที่นี่กันอย่างไร้กังวล เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขและอิสระ แน่จริงก็จับหนูไว้ได้สิคะพี่จับพี่จะจับแล้วนะ เลิกเล่นกันได้แล้วลูกมากินข้าวกันเร็ว แก มองหน้าสิ กล้าดียังไงถึงมาเมินฉันแบบนี้ฮะ ในความอวดดีแบบนี้แล้วก็ถ้างั้นฉันคงจะต้องสั่งสอนแก สักหน่อยแล้ว หัวหน้าหวังยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะ ฆ่ามันเลยเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง <laughs> การมัน เข้าไปพร้อมกันขนาดนี้จะให้เอาให้ตายกันเลยหรือไง เอาเลยจัดการมันเลยไม่ต้องกังวล เอาเลยจัดการมันเลยไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น ฮ่าฮ่า เข้ามาดิถ้าแน่จริงก็มามากันให้หมด <laughs> ดื่มไวน์แป๊บขอมาดแป๊บหนึ่งเฮิม จะตายอยู่แล้วยังทำตัวเป็นว่างอยู่วันนี้ฉันจะจัดการแกให้เละเทะไปเลย ฉันเคยจัดการกับผู้ร้ายสิบคนด้วยตัวคนเดียว แล้วนะเว้ย แส้เหล็กในมือฉันจะบดขยี้กระดูกของแกเอง ชวนชวน พวกเราไปกันเถอะ ถ้าพวกนี้ไม่น่าดูหรอกมีแต่เลือดเดี๋ยวจะฝันร้ายเปล่าๆนะ ยา ของแค่นี้เนี่ยนะ ที่ เอื้อ เอื้อ พื้นแตกกระจายนะฮะ เอื้อกากเลือดแป๊บหนึ่ง สภาพแบบนี้เข้าโรงพยาบาลเถอะ เอื้อหนึ่งหนึ่งเก้า ช่วยด้วย พาหมอมาหน่อยเอื้อเจ็บเหลือเกิน ว้ายนี่มันอะไรอ่ะ ว้าวเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาเท่สุดๆไปเลย ผู้อาวุโสโม ผมว่าไอเวนนั่นดูไม่ธรรมดาแล้วนะครับ ท่านว่าไงครับ เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียด เก่งแค่ไหนก็ต้านฝ่ามือข้าไม่เกินสาม <laughs> เดี๋ยวก็รู้ ถ้างั้นก็ดี จะได้ไม่ต้องรีบลงไปแต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่า ไอหอที่มันเอามาข้างในคืออะไรกันแน่ ก็จบนะฮะตอนที่สี่ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายตอนที่ห้า ฮ่าฮ่าบรรยากาศคึกคักจริงๆ ฉันบอกแล้วว่าไอเวรนั่นมันก็แค่ <laughs> เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ หืม นั่นนั่นนั่นมัน เออ เออไม่ไหวกากเลือดเออเจ็บเหลือเกิน แกอ่ะมานั่งนี่สิ ไอ้อ้วน โรงแรมเทียนตูเป็นธุรกิจของสกุลเฉิน วันนี้เป็นวันเกิดของคุณชายรอง แถมยังเป็นวันจัดพิธีมั่นของเขาด้วย มืด แล้วแล้วอีกเดี๋ยวคุณนายนาหลานก็จะมาถึงแล้วแกระวังตัวไว้ให้ดีเถอะ เหงื่อออก ถึงยังไงที่นี่ก็เป็นถิ่นสกุลเฉินไอ้หนุ่มชีวิตมีค่านะ รีบหนีไปตอนนี้ยังมีโอกาส ถึงแกจะเก่งแค่ไหนแต่แกก็ตัวคนเดียวไม่มีทางชนะได้หรอกอายุก็แค่นี้ยังจะทำตัวอวดเก่งระวังสุดท้ายจะตายเป็นไร้ศพไร้ญาตินะ นี่คนหวังดี <laughs> เมื่อแกไม่ยอมลงทะเบียนถ้างั้นก็มีเรื่องก็มันเรื่องของแก คอยดู คอยอยู่ที่นี่ไปเถอะ เดี๋ยวคุณนายกับคุณชายลองก็มาแล้ว ใช้คำพูดกดดันมันไว้ก่อนเอาไว้คุณชายลอง ลงมาแล้วค่อยจัดการมันก็ยังไม่สาย เอานี่ไป เพียง ว้ายเอื้อ เอื้อขาอ่อนเลย จำคำพูดของตัวเองก่อนหน้านี้ได้ไหมที่แกบอกให้พวกมันฆ่าฉันและแกจะรับผิดชอบเองนะ ในเมื่อแกมีความคิดที่จะฆ่าฉัน ถ้างั้นฉันก็คงจะต้องฆ่าแกก่อน อืม เออขาสั่นไม่มีแรง ขอโทษครับขอโทษด้วยครับเออกราบตีนก็ยอม ไอ้หนู อย่ามาทำให้เป็นพูดดีเลย ฉันไม่กลัวแกหรอก ที่นี่มันถิ่นของสกุลเฉินแกลองลงมือฆ่าฉันดูสิ นี่ นี่อย่าบัวก่อนเออ ยังยังจะปากดีใกล้จะตายแล้วเออ เออช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที โดนเหยียบหัวขนาดนี้โดนหยามกันชัดๆหยุดนะ คุณชาเฉินมาแล้วเหรอคะ คนคนนี้พูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ เข้างานก็ไม่ลงทะเบียนฉันแค่มาเตือนเขาเฉยๆ เขาก็ผลักฉันลงพื้นไม่มีมารยาทเลยค่ะมารยาท โอ้ยอ่อยเต็มที่ แถมตัวนี้ก็จะฆ่าคุณชายเจ้า ทำตัวอวดดีไม่หยุด เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ให้เกียรติ คุณชายลองเอาชนะเลย คุณต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะคะ ได้จ้ะที่รักเออ ไอเด็กเวนงานนี้แกต้องตายแน่ รีบเอาเขาออกไปซะ และคุกเข่าขอโทษฉัน <laughs> มาแล้ว กูเริ่มมาแล้ว ผมเริ่มมาแล้ว เออตาย แล้วก็หายไปเลยนะฮะ กลายเป็นกลายเป็นโกโกโกคันนะฮะ เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนครตอนที่หก เมื่อกี้ แกออกคำสั่งกับฉันงั้นเหรอ หืม ขาสั่นเลย เมื่อกี้ลงมาสมาดตอนนี้เสร็จศูนย์เสร็จศูนย์ มาช่วยแล้ว เออ คุณน้อย ไม่ต้องกลัว เปล่าเปล่า คุณชายรองเป็นอะไรไป ฝ่ายนั้นแค่มองเฉยๆ ก็หมดหดแล้วเหรอ นี่ยังใช่คุณชายรองใจโฉดแห่งไหตง คนที่เตะผู้ชายฉุดผู้หญิงคนเดิมคนนั้นอยู่หรือเปล่า <laughs> ไอเด็กเว้นนั่นมันใครกันแน่ ใช้แค่สายตากับคำพูด ก็กดดันจนอยากจะคุกเข่าแบบนั้นได้ คุณชายนั่งก่อนนะครับ คุณชายรอง เดี๋ยวก็เดี๋ยวที่เหลือข้าจัดการเอง เมื่อคู่ข้าคิดว่าแกน่าจะรับฝ่ามือของข้าได้สักสาม แต่ข้าคงดูถูกแกเกินไป ตอนนี้ดูแล้วได้เต็มที่ก็คงสิบ ทำเป็นเก่ง สิบมันเชียวเหรอ ผู้อาวุโสโม่ กันประเมินเจ้าเด็กนั่นสูงเกินไปแล้วหรือเปล่า นั่นสิ ทั่วทั้งตรงไหคนที่คนที่จะรับฝ่ามือของผู้อาวุโส ได้ถึงสิบมีไม่ถึงหยิบมือ ที่สำคัญ ก็มีแต่พวกอาวุโสด้วยกันทั้งนั้น เอางี้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าทนฝ่ามือข้าสิบครั้ง ถ้าหากว่าเจ้าไม่ล้มลง ข้าจะปล่อยเจ้าไป <coughs> อันนี้ไอเองนะฮะ ยังไม่รีบคุกเข่าขอบคุณอีก แกไม่ใช่คู่มือของผู้อาวุโสหรอก รีบรับโอกาสนี้ไปจะได้ไม่ขายหน้าคนอื่นเขา ชีวิตยังมียาวไกลอีกนะไอ้หนู แกคือโม่กัน งั้นเหรอ ไอ้พวกที่ไปขุดลงศพสาดสีน้ำมันใส่ที่สุสานอะ วานเฟิ่งอะ ก็เป็นคนของแกสินะ ฮะ รีบโทรหาตู้เฟยถามมันว่าสถานการณ์ที่สุสานเป็นยังไงบ้าง แล้วครู่ ครับ สุสานว่านเฟิง หรือว่าไอเด็กนี่กับคนที่ฟังอยู่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกัน ของในหอ นั่นมันอะไรหอ หรือว่าจะเป็น ไม่ต้องโทรหรอกฉันฆ่าทิ้งไปหมดแล้วฮะอะไรนะตกใจเลยนะเนี่ย ทำดีนี่สรุปแล้วแกเป็นใครกันแน่ แกมันไม่มีคุณสมบัติแกมันไม่มีคุณสมบัติพอที่จะถามฉัน ในเมื่อพูดดีๆไม่ชอบสงสัยต้องบังคับให้พูดด้วยกำลัง รับนี่ไป อ้าว กำลังฟินนะฮะ จบไปซะละ